สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะมากันแปลกหูแปลกตานิดนึงนะคะ เพราะว่าอยู่ห้องเพื่อนเราก็จะมา react กันเลยแบบรีบๆร้อนๆนะคะ วันนี้มีตั้มนะคะเป็น
เย้
เขาเรียกอะไร
special guest เหรอ
non N citizen อีกคนหนึ่งเอ
Non NCTzen เออ
อ อันนี้นะคะเขาก็เป็น special guest ของเรานะคะ เพื่อไม่ได้ติดป้ายยาป้ายยาให้ตั้ม
ครับ
รู้สึกยังไงพูดออกมา
รอดูครับรอดู
เรามาดูอะไรกันคะวันนี้
เพราะว่าวันเกิด วันนี้จะมาดู Bad Alive Version Princess ค่ะ
Princess
เพราะว่าเนื่องในวันเกิดของวินวินนะคะแต่พี่ก็เลยแต่งตัวเป็น
ค่ะโอ้ จริงฉันฉันรับฉันฉันไม่รู้อ่ะเปิดเลยดีกว่าไหม
โอเค
อายา
อายา
อุ้ย
ถือนาฬิกาด้วยน่ารักมาก
เฮ้เฮ้เสี่ยวจิ้นเฮ้
นี่น่ะทำมา
เฮ้เสี่ยวจิ้น
ดันนมอยู่ดันนม
ทำ
เฮ้ใครทำทำไม
เต้นน่ารักจังอ่ะอุ้ยเต้นน่ารักจัง
เต้นน่ารักมาก
เดี๋ยวนะอุ้ย
ไม่เต้น
เดี๋ยวยิ้มไม่ไหว
อายาอายา
เต้นจริง
อันนี้เก็บอาการหน่อย
ผัวออกสาว เฮ้ย หรือว่าสาวออกผัว เฮ้ลูคัสป้อมป้อมแต่งเองได้ไหมโอเค
อย่าอย่าลุกค่ะ
โอเค
เออแอเรียล
เฮ้ยไม่อยากอยาก
อยากอยาก
ยังยัง
ช่วยอยากอยากหน่อย
อุ้ยน่ารักจัง
มึงกู กูจะรู้ว่าทำไมแอเรียลถึงอยากได้ขา
อุ้ยเต้นน่ารัก
อุ้ยเต้นอายา
เต้นน่ารักมาก
อย่าอย่าเต้นเต้นเบาๆหน่อยกระโปรงเปิดหมดแล้ว
เต้นน่ารักมากเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเอเนรี่
สานฝันเขาว่ามึง
นอนตัว
เอายาเฮ้ยอยากอยากเฮ้ยกูขอยั่วดิ
พี่คุณพี่คุณ
อุ้ยพี่คุณน่ารักมากเลยอืมอืมเดี๋ยวจิ้น
คุณน่ารักมากเลยไอ้ยา
เออเออ
เออกล้ามแบบ
อุ้ยอุ้ยเต้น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 
อุ้ยอุ้ย ว้าวน้ำป่ามาก มึงอยู่สวนกับกูอีก
โอ้ยสวยมาก
อือโอ๊ยโอ๊ย
หุ่นดีมากเลยอ่ะ
ไอ้อะลูคัสมึงกูขอช่วยลูคัสอ่ะโอ้ไอ้อะไม่เกรงใจขากางเกงไหวเออ
เอลซ่าเวอร์ชันโกรธ
เดี๋ยวจิ้นฝืน
เดี๋ยวที่ ไม่
ฝืน
เฮ้ยหน้าผากกัน
สามคนเขาอีกเหรอฝืนนะตรงนี้ไม่ร้อนร้อน
จริง
แล้วข้างๆเนี่ย
แอเรียลแอเรียล
เดี๋ยวนี้
อายา
ไอ้ยะไอ้ยะ
อลาดินอลาดิน
เฮ้ยฮูฮู
เออ
เป็นอลาดินเหรอ
เออ
ไม่ใช่จัสมินใช่ไหมเป็นอลาดินใช่ไหม
บุสลินบุสลิน
อ้าวหาทำมากเดลี่
เออเออเออ
สร้างฝัน
เออ
สร้างฝันตัวเอง
จริตเจ้าหญิงอะ
อุ้ยวินวินน่ารักจัง
น่ารัก
วินวินไม่ฝืนนะ คือใครสวยสวยเลย ใครฝืนก็คือฝืนแบบฝืนไม่ได้อ่ะ
น่ารักอะแบบพี่คุณน่ารักอะ
แต่วินวินเต้นแมนมากจริง
พี่คุณหน้าหวานมาก แต่ว่ากล้ามขาคือ
จริง
อ่ะนั้นแอเรียล
กระโดดมาแล้ว
แอเรียลอยากมีขา
อันนี้กระโดดมาแล้ว
อายะกันไปกระป๋องหนึ่งอุ้ยเต้ไอ้กูเจ็บแขนไปแบบอีฟ้าตีกูแล้วเออมาแล้วมาแล้วโอ้แม่เอลซ่ามาแล้ว
โกรธโกรธ
เอลซ่าเอลซ่า
เอลซ่ามาแล้ว
เอลซ่า
งงงงง
เออ
กูตลกเดียวที่ไม่ไหว
จัสมินไม่เป็นไรสักที
กูเลือกเมนไม่ผิดจริงๆเลยเดี๋ยวเจ๊อ่า
เต้นเต้นเต้นโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อุ้ยทำมือสองนิ้วด้วยนะ
จริงเหรอมึงกู
จับจับจับ
ตำชอบตำชอบ
ตามชอบกัน
น้ำตาเสือจิ้นอะน้ำตาเสือจิ้นอะไอ้ยะ
ตามเสียจริง
ไอ้เสือจิ้นแม่ไม่ไหวแล้วมึงเสือเขาตามึงนะไอ้ยะ
จริง เออน่ารัก
แล้วเซียจินอะดันเสื้อตลอดเวลานะ
จริง
นมหลุด
จับผมแล้วจับ
คือ
นมหลุด
ผมต่อ
คือเต้นน่ารักนะแต่ว่า
โอ้ยเบาๆหน่อยเบาๆหน่อย
อุ้ยเต้นน่ารักมา
ไอ้ยาเต้นน่ารักมาก
กอุ้ย
น่ารักไม่เกรงใจรอยสักเลยครับรอยสักพี่ดุมากไอ้ยาอืม
จริง
อืม
สาวหวาน
แอปเปิลแอปเปิล
เอียเปิ้ลเอียเปิ้ล
หนวด มาแล้ว เออ
มาแล้ว จัสมินก็มาแล้วแก
ขอร้อง
อุ้ยจังวะเดี๋ยวจริง
เดี๋ยวจิ้นเป็นอะไรเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เอ้ย เอ้ยเอ้ย
เออ
โอ๊ย
ดูพัน
มึงมึงกูกลัว มึงกูติดอะไรอยู่
มองอะไรเนี่ย
ไม่ควายออกจากปาก
นี่นี่นี่สองคนนี้สองคนนี้
เออมันมีใส่เอฟเฟกต์อยู่
อย่างอย่างเลย
เออ อย่างอย่างเฮ้ยมึงกูว่าอย่างอย่างลงจริงน่ากลัวจริง
เออ
แอเรียลแอเรียลไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวจิ้น
ไม่แล้วเสือจีนั้น
คือจะเหยียบไหม
หัวไปนั่นเลยมึงเหมือนไอ้นั่นคุณนางแต่ก่อนอะที่ว่าโกนหัวครึ่งหนึ่งห้อง
ห้องเต้ห้องเต้
โอ้
โอ้ยโอ้ย
ย อุ้ยเต้นโอ้ย
โอ้ ยสวยมากอุ้ยสวยมาก
มึงนี่โอ้ย
มึงดู
เต้นสวยมาก
มึงเขาคือเขาคือผู้ชายอุ้ยอุ้ยอันนี้
อุ้ยอุ้ยรอดูเลยเดี๋ยว
อันนี้ เราดูเลยไอ้ยา
น่ารัก
อายา
ไอ้ยาไม่ต้องมีขาแล้วแหละ
ยังยังอุ้ย
โอ้ยน่ารัก
อุ้ยน่ารัก
โอ้ยโอ้ย
มาแล้ว
อันนี้คือได้
เอ
อันนี้คืออะไร
เอ้พี่บาวเฮ้เอ้
เหมือนนักเพาะกล้ามเหมือนนักเพาะกล้าม
เอ้พี่บาวไอ้ยาอุ้ยไม่เขาสวยอยู่นะเอ้ยอะสวยแต่หาทำเออ
อายาไหม องค์แม่เอลซ่า
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์
องค์แม่ทับแล้ว เออ
เออเสียจิ้นเหมือนเวลาเวลาจะไปแข่งยกน้ำหนักอะมึงแล้วก็แบบ
นักเพาะกาย
จริง
อา stop ก่อน โอเคมามาเรียกให้ดูแบบแกล้งๆนะคะเฮ้ยตลกเฮ้น้ำตาฉันไหลหมดแล้วเฮ้ก็คือดูคิดว่ากูติ่งวงอะไร
ใช่
อ่าทำมาก
กูทำอะไรอยู่เนี่ย
จริง แบบว่าแต่งครั้งนี้ครั้งเดียวอะสามารถเป็นรูป
รอได้สามปี
แบบรอได้เป็นปีได้สามปีนะคะ
แต่เต็นสวยมาก
โอ้
เต้นเต้นน่ารักแบบ
เต้น
เต็นแบบ
น่ารักมาก
คนเปลี่ยนเป็นรูปเต็นในทวิตเตอร์เยอะมาก
ใช่ เต้นเต้นน่ารักมากเลย
ตอนเปิดมาได้ฮิวนาฬิกาแบบ
อืมประทับใจคนไหนบ้าง
คนที่ดึงเสื้อ
เอ้ยเดี๋ยวจริง
อย่าจีนอย่าจีน
คือดึง
แม่หญิงจัสมินของเรา
อายา
ตกหลุมรักเลยไหมจังหวะตกหลุมรัก
จัสมิน จังหวะตะลุมรักจัสมิน
จังหวะ
แมนหน่อย
ไหน
มีกล้ามมีอะไร
โอเคค่ะ ทุกคนก็จะประมาณนี้นะคะผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ วันนี้มา react กันแบบรีบๆนะคะ มีคำหยงคำหยาบก็ต้องขออภัยเช่นเดิมนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ช่วยติดตามช่องเรามากนะคะ วันนี้พวกเราทั้งสี่คนก็ไม่ขอ
ช้าง
ไม่ขอ
หมา
มา
แต่ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ปิดกล้องให้หน่อย.